ดียามมื้อแลงจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า มื้อนี้มาอัปเดตถั่วในกระถางให้เบิ่งจ้าพี่น้อง นี่อีกเป็นอีกหนึ่งแนวทางจ้าสำหรับดินสำหรับผู้ใดที่ว่าดินแข็งแข็งดินเป็นหินบ่สามารถสิขุดแล้วก็สิปลูกของได้เนาะจ้ะเนาะบ่สามารถสิปลูกผักปลูกแนวอื่นได้ ก็เลยปลูกใส่กระถางนี่คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางจ้าพี่น้องเป็นอีกหนึ่งแนวทาง ปลูกใส่กระถาง เขาสามารถ เจริญเติบโตแล้วก็งอกงามให้เป็นหมากเป็นผลให้เฮาได้จ้าพี่น้อง อันนี้ บ่ค่อยได้รดน้ำจ้าพี่น้อง เพราะว่าถั่วเขาทนแล้งอยู่แล้วจ้าถั่วนี่เขาทนแล้งอยู่แล้ว ถึงแม้นว่าปลูกใส่กระถาง บางเที่ยก็สามมื้อจ้าพี่น้องบางเทื่อก็สามมื้อค่อยมาเบิ่งบ่มีเหี่ยวจ้าบ่มีเหี่ยวเพราะว่าถึงเฮาใส่กระถางรากเขาก็ทะลุลงไปแล้วจ้า เขาก็อาศัยไปความชุ่มอยู่ข้างล่างเพราะว่าถั่วเขาเป็นพืชที่ทนแล้งเนาะจ้ะเนาะเขาก็อาศัยความชุ่มอยู่ข้างล่างอยู่แล้วจ้ะ ได้ผลดีจ้ะได้ผลดีเกินคาดจ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะงามคัก ถามว่าได้ใส่ปุ๋ยบ่เฮาต้องใส่จ้ะเพราะว่าเฮาปลูกใส่กระถางเฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่ในกระถางเขาอยู่ในสถานที่แคบๆซึ่งรากเขาก็ออกเดินหากินอาหารบ่ได้ บ่ได้ไกลเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ต้องเติมสารอาหารให้เขา ตั้งแต่ปลูกมา น่าจะสองอาทิตย์ต่อเทียจ้ะพี่น้องน่าจะเติม เติมสองเทียจ้ะเติมปุ๋ยให้สองเทีย เทียสามก็คือมื้อวานนี้มื้อวานนี้คือเติมปุ๋ย เติมปุ๋ยสูตรสิบห้าให้เขาแล้วจ้ะเพราะว่าเขาใกล้สิออกดอกแล้ว ปลูก ปลูกพอแต่เขาเกิดขึ้นมาจักสองอาทิตย์เฮาก็เติมปุ๋ยเทียนึงอีกสองอาทิตย์ก็เติมปุ๋ยอีกเทียนึงแล้วก็ เทียที่สามนี่ก็คือเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้าจ้ะสูตรสิบหกก็ได้จ้ะพี่น้อง นี่อีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะสำหรับการปลูก การการปลูกผักปลูกพืชแบบว่าขี้ดิน ดินแข็ง ดินแข็งดินแก่นดินเป็นหินดิน แบบว่าปลูกหยังบ่ได้ก้นบ่เข้าเฮาก็ปลูกใส่กระถางเฮาก็สามารถมาตั้งไว้ได้จ้ะพี่น้องตั้งไว้ แล้วก็ถั่วเขาก็ทนแล้งจ้ะ ปลูกใส่กระถางก็ได้กินจ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถางก็ได้กินหมดสุอันสุแนวขนาดนานี่นาแล้ง นาแห้งทั้งร้อนก็บ่ค่อยได้รดน้ำจ้ะพี่น้องนี่ สามมื้อบางเทื่อก็สามมื้อจังค่อยมาเบิ่งจังค่อยมาหดน้ำ นี่อีกเป็นหนึ่งแนวทางจ้ะสำหรับผู้ที่อยากปลูกใส่กระถางหรือว่า สำหรับผู้ที่บ่มีพื้นที่ก็ได้จ้ะพี่น้อง เป็นหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งแนวทางที่ว่าสำหรับผู้ที่บ่มีที่ก็ได้ปลูกใส่กระถาง ถั่วพุ่มจ้ะพี่น้อง ถั่วพุ่มถั่วลายเสือจ้ะ ถั่วพุ่มก็ได้ถั่วลายเสือก็ได้ไล่ข้างประมาณนี้ปลูกใส่กระถางเหมาะเจาะเลยจ้ะ งามเร็วจ้ะพี่น้องงามเร็วแล้วก็ สามารถได้เก็บกินหมากกินหน่วยจ้ะ แต่นี่ก็ได้บ่น้อยจ้ะพี่น้อง ประมาณ ยี่สิบกระถางจ้ะยี่สิบกระถาง ปลูกไว้ยี่สิบกระถางจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นถั่วลายเสือจ้ะ คิดว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์จ้ะพี่น้องอันนี้เขาเป็นถั่วพุ่มนะจ้ะเนาะแต่ว่าเฮาก็ครึ่งเสือกจ้ะครึ่งเสือกรัดไว้คือบ่ให้เขาล้มจ้ะบ่ให้เขาล้ม หมากเขาสิได้สวยจ้ะพี่น้องถ้าเขาบ่ล้มลง ถ้าเขาขึ้นสูงถ้าล้มมากเขาสิล้มลง ล้มลงกับขี้ดินแล้วกับพื้นหมู่กับพื้นแล้วหน่วยเขาสิบ่งามหน่วยเขาสิงอจ้ะพี่น้องเฮาก็ครึ่งเชือกให้เขา คอยพยุงตัวเขาสิสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆหน่วยเขาก็สิงามคือกันกับบักถั่วข้างเฮานี่นะจ้ะ นี่อีก หนึ่งแนวทางจ้ะสำหรับการปลูก ปลูกถั่วใส่กระถางสำหรับดินที่แข็งดินที่ แข็งดินเป็นหินจ้ะพี่น้องหรือว่าพี่น้องผู้ใด บ่มีที่มีฐานกะ บ่มีที่หลายก็ปลูกใส่กระถางก็ได้กินได้อจ้ะเด้อถั่วพุ่มถั่วไร่ข้างเอามาปลูกใส่กระถางก็ได้กินจ้ะพี่น้อง ข้างบนนี่จะเป็น ฟักทองจ้ะ จะเป็นฟักทองกับพริกจ้ะพี่น้องข้างบนนี่เป็นฟักทองกับพริก พื้นที่ตรงนี้เพิ่นเป็นคูสระจ้ะพี่น้องเพิ่นเป็นคูสระที่จกขุดขึ้นมานี่เป็นดินแข็ง ดินแข็ง ดินแห้งดินเป็นหินจ้ะก้นบ่เขาก็เลย ปลูกใส่กระถางมาตั้งไว้ทดลองเบิ่งจ้ะทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่ได้บ่เพิ่นสิงามบ่ก็โอเคจ้ะพี่น้อง ก็โอเคจ้ะ ได้กินจ้ะพี่น้องแต่ว่าเราต้องเติมเติมปุ๋ยให้เขาจ้ะเติมเติมสารอาหารให้เขาเพราะว่าเขาก็ต้องการสารอาหารเพราะว่าเขาอยู่ใน ในกระถางเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เขาอยู่ในกระถางในสถานที่แคบๆซึ่งรากเขาก็เดินออกหากินอาหารบ่ได้หลายได้ไกลเขาก็ต้องเติมให้เขาจ้ะ เพราะว่ามันก็เป็นสารอาหารสำหรับเขาจ้ะพี่น้องเขาก็ต้องเติมให้เขาจ้ะ เบิ่งไปเป็นไอเดียจ้ะพี่น้องสำหรับผู้ใดบ่มีที่ปลูกอยากปลูกใส่กระถางปลูกถั่วใส่กระถางก็สามารถปลูกได้กินได้จ้ะเด้อปลูกถั่วข้างก็ได้จ้ะ เขาก็ตั้งเป็นแถวเป็นแนวหรอกเขาก็เฮ็ดข้างให้เขาขึ้นจ้ะพี่น้อง ง่ายๆจ้ะหรือว่าสิปลูกถั่วพุ่มถั่วไร่ข้างประมาณนี้ก็ได้จ้ะปลูกใส่กระถาง ถั่วเขาทนแล้งจ้ะอยู่ในกระถางสามมือบ่หดน้ำเขาก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง เพราะว่ารากเขาลงข้างล่างไปแล้วจ้ะ รากเขาก็ลงไปข้างล่างคือกันจ้ะพอก็ก้นกระถางเขาก็เป็นรูเนาะจ้ะเนาะเขาลงไปเลยจ้ะลงไป เขาก็สามารถอยู่ได้คือเก่าจ้ะ แต่ว่าเขาเติมสารอาหารเขาก็เติมข้างบนพี่ละจ้ะใส่กระถาง ข้อดีของการปลูกใส่กระถางคือเขาเติมปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำหยังเขาก็สิบ่ได้ไหลหนีจ้ะ แล้วหญ้าก็บ่ได้เอาจ้ะพี่น้องรักษาง่ายง่ายจ้ะพี่น้องรักษาง่ายจ้ะสำบายสำบายพี่น้องเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าสำหรับผู้ใดบ่มีที่มี ทางหลายอยากปลูกกินปลูกอยู่ปลูกยากะ หรือว่าดินบ่ดีดินแก่นดินแข็งดินเป็นหินก็ปลูกใส่กระถางจ้ะก็ปลูกใส่กระถางเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางจ้ะพี่น้อง ไปปลูกจ้าปลูกโลดจ้าได้กินได้กินชั่วแท้จ้าถั่วนี่เขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายอยู่แล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อเอาไปปรับใส่ลองเบิ่งจ้าไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากปลูกถั่วใส่กระถางก็ไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าได้กินแท้ๆจ้าพี่น้องมีปัญหาจ้าสามมื้อบ่รดน้ำก็บ่ตายบ่แห้งบ่เหี่ยวจ้าพี่น้องปลูกง่ายจ้าถั่วเขาทนแล้งจ้า ก่อนสิจากกันไปก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำเกษตรฟาร์มฮักผักสวนครัวช่องแม่ลำไพฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้ากราบขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพนี่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ